สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนพามาตำบักหุ่งกินอยู่กลางทะเลเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ได้บรรยากาศครับผม มา ลุยเลยครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ นี่นะ เป็นบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ มาหาปูหาปลาอยู่ในทะเลครับ ก่อนสิไปหาปลาหาปูครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ตำบักหุ่งกินก่อนพี่น้อง มา แซ่บๆพี่น้อง เกลือครับ ครับ นิดหน่อยครับ บ่ต้องปาดมาใส่นี่เลย สูตรนี้บ่ต้องหยังมากมายครับ ตัว ตำสดๆร้อนๆเลยครับ กลางแดดกลางแจ้งเลย นี่ ได้บรรยากาศแฮงพี่น้อง บรรยากาศแฮง นี่นะ แซ่บพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นครับ เสียบนะพี่น้อง
ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น
เอา ก็มีแล้ว บ่ต้องหยังหลาย มา สวยไหม สุดยอดเลยพี่น้อง เอามา ลองมา เลยครับ พี่น้อง แซ่บกันเลยครับ สดๆร้อนๆกลางทะเล ได้บรรยากาศแฮงครับ แซ่บแซ่บ เอาพอแล้วพี่น้อง นี่ละ แซ่บๆครับ นี่ ตำบักหุ่ง ตำทะเลครับ